จักรยานมา เราก็หลบ สกูตเตอร์ ไปเวล <laughs> ตอนเขาอยู่ใกล้ๆต้อง speed แล้วค่ะทุกคนค่ะ นะคะ speed ด้วยแล้วก็ วันไหนที่เมฆน้อยนะคะท้องฟ้าก็จะสวยงามนะคะวันไหนเมฆเยอะๆท้องฟ้าก็จะไม่ค่อยสวยงามเลยนะคะวันนี้แบบสวยจริงชมบรรยากาศชมท้องฟ้าสวยๆด้วยกันค่ะ นู้นนะคะ <laughs> นี่แหละค่ะวิถีชีวิตของคนเดินออกกำลังกายเร็วค่ะ <laughs> เพื่อที่จะหลบเพื่อนร่วมทางที่เขาสวนมาแล้วก็ตามหลังมานะคะถ้าเขาสวนมาเราก็จะหลบไปทางเพื่อนนะคะแล้วก็เดินไปด้วยนะคะทุกคนค่ะ <laughs> ไม่ได้วิ่งนะคะเดินค่ะ <laughs> แต่เอ่อเดินจักรยานมา เราก็หลบ สกูตเตอร์ ไปเวล <laughs> ตอนเขาอยู่ใกล้ๆตกช้านะคะ พรุ่งนี้ก็จะช้าไปอีกนะคะ เก็บบรรยากาศมาฝากกันค่ะ เดินกันต่อค่ะขอบคุณนะคะทุกคนที่มาเดิน วันไหนที่เมฆน้อยนะคะท้องฟ้าก็จะสวยงามนะคะวันไหนเมฆเยอะๆท้องฟ้าก็จะไม่ค่อยสวยงามเลยนะคะวันนี้แบบสวยจริงห้ามส่องเขาพอเขาไปไกลๆแล้วค่อยส่อง ท้องฟ้าสวยจริงๆค่ะทุกคนค่ะช่วงเวลานี้นะคะ รีบเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนจริงเลยนะคะหลังจากพระอาทิตย์ตกไปแล้วนะคะทุกคนค่ะเนี่ยค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ เดินกันต่อค่ะเพื่อนตามหลังมาเพียบนู้นนะคะ <laughs> นี่แหละค่ะวิถีชีวิตของคนเดินออกกำลังกายเร็วค่ะ <laughs> เพื่อที่จะหลบเพื่อนร่วมทางที่เขาสวนมาแล้วก็ตามหลังมานะคะถ้าเขาสวนมาเราก็จะหลบไปทางจักรยานมา เราก็หลบ สกูตเตอร์ ไปเวล <laughs> ตอนเขาอยู่ใกล้ๆห้ามส่องเขาพอเขาไปไกลๆแล้วค่อยส่อง ท้องฟ้าสวยจริงๆค่ะทุกคนค่ะช่วงเวลานี้นะคะ รีบเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อน ขอบคุณนะคะที่มาเดินชมบรรยากาศด้วยกันค่ะ ธรรมชาติสร้างสรรค์เนาะออกกำลังกาย กันยามเย็นๆผ่อนคลายกันได้ห้ามส่องเขาพอเขาไปไกลๆแล้วค่อยส่อง ท้องฟ้าสวยจริงๆค่ะทุกคนค่ะช่วงเวลานี้นะคะ รีบเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนมากค่ะทุกคนค่ะ เส้นทางเดินออกกำลังกาย ยามเย็นของพี่สุค่ะ นี่ค่ะ เดินไปแล้วก็ชมบรรยากาศธรรมชาติไปด้วยสะดวกตอนไหนนะคะออกมาเดินผ่อนคลายด้วยกันค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็ได้ บรรยากาศที่สวยแบบนี้ด้วยนะคะทุกคนค่ะเดินไม่รู้เหนื่อยเลยนะคะ อื สดชื่นจริงๆเลยนะคะ สดชื่นเพราะท้องฟ้าเขาสวยมากค่ะทุกคนค่ะนะคะตกช้านะคะ พรุ่งนี้ก็จะช้าไปอีกนะคะ เก็บบรรยากาศมาฝากกันค่ะ เดินกันต่อค่ะขอบคุณนะคะทุกคนที่มาเดินตกช้านะคะ พรุ่งนี้ก็จะช้าไปอีกนะคะ เก็บบรรยากาศมาฝากกันค่ะ เดินกันต่อค่ะขอบคุณนะคะทุกคนที่มาเดินค่ะ โอ้โหบรรยากาศ ท้องฟ้าสวยงามจริงๆค่ะทุกคนค่ะ สี่โมงกว่าๆค่ะ วันนี้พระอาทิตย์หลงแสงยามเย็นทุกคนค่ะ สวยจังเลยอะ ธรรมชาติสร้างสรรค์ สี่โมงกว่าๆวันไหนที่เมฆน้อยนะคะท้องฟ้าก็จะสวยงามนะคะวันไหนเมฆเยอะๆท้องฟ้าก็จะไม่ค่อยสวยงามเลยนะคะวันนี้แบบสวยจริงๆเลยนะคะหลังจากพระอาทิตย์ตกไปแล้วนะคะทุกคนค่ะเนี่ยค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ เดินกันต่อค่ะเพื่อนตามหลังมาเพียบเก็บบรรยากาศไปด้วยนะคะทุกคนค่ะ สวยงามค่ะริมทางเดินนะคะ เอารถเมล์มานะคะตรงนี้เป็นที่จอดของรถเมล์ค่ะ โอ้โหบรรยากาศ ท้องฟ้าสวยงามจริงๆค่ะทุกคนค่ะ สี่โมงกว่าๆค่ะ วันนี้พระอาทิตย์เพื่อนนะคะแล้วก็เดินไปด้วยนะคะทุกคนค่ะ ไม่ได้วิ่งนะคะเดินค่ะ <laughs> แต่เอ่อเดินจริงเลยนะคะหลังจากพระอาทิตย์ตกไปแล้วนะคะทุกคนค่ะเนี่ยค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ เดินกันต่อค่ะเพื่อนตามหลังมาเพียบเร็วค่ะ เพื่อที่จะหลบเพื่อนร่วมทางที่เขาสวนมาแล้วก็ตามหลังมานะคะถ้าเขาสวนมาเราก็จะหลบไปทางจักรยานมา เราก็หลบ สกูตเตอร์ ไปเวล <laughs> ตอนเขาอยู่ใกล้ๆแสงสวยๆ เก็บมาอวด <laughs> เก็บมาฝาก อยากให้ชื่นชมไปด้วยกันค่ะทุกคนค่ะ สวยมากเก็บบรรยากาศไปด้วยนะคะทุกคนค่ะ สวยงามค่ะริมทางเดินนะคะ เอารถเมล์มานะคะตรงนี้เป็นที่จอดของรถเมล์เพื่อนนะคะแล้วก็เดินไปด้วยนะคะทุกคนค่ะ ไม่ได้วิ่งนะคะเดินค่ะ <laughs> แต่เอ่อเดินจริงเลยนะคะหลังจากพระอาทิตย์ตกไปแล้วนะคะทุกคนค่ะเนี่ยค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ เดินกันต่อค่ะเพื่อนตามหลังมาเพียบตกช้านะคะ พรุ่งนี้ก็จะช้าไปอีกนะคะ เก็บบรรยากาศมาฝากกันค่ะ เดินกันต่อค่ะขอบคุณนะคะทุกคนที่มาเดินตกช้านะคะ พรุ่งนี้ก็จะช้าไปอีกนะคะ เก็บบรรยากาศมาฝากกันค่ะ เดินกันต่อค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่มาเดินนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะเขาเรียกอะไรนะคะ เป็นที่จอดพักรถนะคะ ค่ะ เดินกันต่อค่ะ โอ้สดชื่นแจ่มใสค่ะ เดินไม่รู้เหนื่อยเลยนะคะ อืมสดชื่นจริงๆเลยนะคะ สดชื่นเพราะท้องฟ้าเขาสวยมากค่ะทุกคนค่ะนะคะ วันไหนที่เมฆน้อยนะคะ ท้องฟ้าก็จะสวยงามนะคะ วันไหนเมฆเยอะๆท้องฟ้าก็จะไม่ค่อยสวยงามเลยนะคะ วันนี้แบบสวยจริงหลงแสงยามเย็นทุกคนค่ะ สวยจังเลยอะ ธรรมชาติสร้างสรรค์ สี่โมงกว่าๆเก็บบรรยากาศไปด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ สวยงามค่ะ ริมทางเดินนะคะ เอารถเมล์มานะคะ ตรงนี้เป็นที่จอดของรถเมล์หลงแสงยามเย็นทุกคนค่ะ สวยจังเลยอะ ธรรมชาติสร้างสรรค์ สี่โมงกว่าๆหลงแสงยามเย็นทุกคนค่ะ สวยจังเลยอะ ธรรมชาติสร้างสรรค์ สี่โมงกว่าๆเดินไม่รู้เหนื่อยเลยนะคะ อืมสดชื่นจริงๆเลยนะคะ สดชื่นเพราะท้องฟ้าเขาสวยมากค่ะทุกคนค่ะนะคะ ตกช้านะคะ พรุ่งนี้ก็จะช้าไปอีกนะคะ เก็บบรรยากาศมาฝากกันค่ะ เดินกันต่อค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่มาเดินนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะเขาเรียกอะไรนะคะ เป็นที่จอดพักรถนะคะ ค่ะ เดินกันต่อค่ะ โอ้สดชื่นแจ่มใสค่ะ ชมบรรยากาศชมท้องฟ้าสวยๆด้วยกันค่ะ เพื่อนนะคะ แล้วก็เดินไปด้วยนะคะทุกคนค่ะ ไม่ได้วิ่งนะคะ เดินค่ะ แต่เอ่อเดิน ต้อง speed แล้วค่ะทุกคนค่ะนะคะ speed ไปด้วยแล้วก็จริงเลยนะคะ หลังจากพระอาทิตย์ตกไปแล้วนะคะ ทุกคนค่ะเนี่ยค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ เดินกันต่อค่ะ เพื่อนตามหลังมาเพียบ ต้อง speed แล้วค่ะทุกคนค่ะนะคะ speed ไปด้วยแล้วก็แสงสวยๆเก็บมาอวด เก็บมาฝาก อยากให้ชื่นชมไปด้วยกันค่ะทุกคนค่ะ สวยมาก วันไหนที่เมฆน้อยนะคะ ท้องฟ้าก็จะสวยงามนะคะ วันไหนเมฆเยอะๆท้องฟ้าก็จะไม่ค่อยสวยงามเลยนะคะ วันนี้แบบสวยจริงเพื่อนนะคะ แล้วก็เดินไปด้วยนะคะทุกคนค่ะ ไม่ได้วิ่งนะคะ เดินค่ะ แต่เอ่อเดินนะคะทุกคนค่ะ พอพระอาทิตย์ตกไปแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ คือแสงมันสวยมากๆค่ะ ออกมาเดินออกกำลังกาย เจอบรรยากาศไปกับแสงสวยๆค่ะ ข้างหลังเราก็จะมีไปกับแสงสวยๆค่ะ ข้างหลังเราก็จะมีเก็บบรรยากาศไปด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ สวยงามค่ะ ริมทางเดินนะคะ เอารถเมล์มานะคะ ตรงนี้เป็นที่จอดของรถเมล์ วันไหนที่เมฆน้อยนะคะ ท้องฟ้าก็จะสวยงามนะคะ วันไหนเมฆเยอะๆ ท้องฟ้าก็จะไม่ค่อยสวยงามเลยนะคะ วันนี้แบบสวยจริงตกช้านะคะ พรุ่งนี้ก็จะช้าไปอีกนะคะ เก็บบรรยากาศมาฝากกันค่ะ เดินกันต่อค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่มาเดินกันนะคะ สดชื่นจังเลยค่ะ ทุกช่วงเวลานะคะ เร็วค่ะ เพื่อที่จะหลบเพื่อนร่วมทางที่เขาสวนมาแล้วก็ตามหลังมานะคะ ถ้าเขาสวนมาเราก็จะหลบไปทางหลงแสงยามเย็นทุกคนค่ะ สวยจังเลยอะ ธรรมชาติสร้างสรรค์ สี่โมงกว่าๆมากค่ะทุกคนค่ะ เส้นทางเดินออกกำลังกาย ยามเย็นของพี่สุค่ะ นี่ค่ะ เดินไปแล้วก็ชมบรรยากาศธรรมชาติไปด้วย หลงแสงยามเย็นทุกคนค่ะ สวยจังเลยอะ ธรรมชาติสร้างสรรค์